สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กันที่ร้าน New Racing Shop นะครับ อยู่ใจกลางเมืองชัยนาทวันนี้เราอยู่กับนี่เจ้าของร้าน
สวัสดีครับ
พี่นิวแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับผมนิวนะครับ ก็เจ้าของร้าน New Racing Shop ชัยนาทนะครับผม
พี่นิวครับที่ร้านนี่ทำอะไรบ้างครับพี่
ก็ทำหลากหลายครับ เป็นงาน service ซ่อมบำรุงนะครับ ทั้งรถญี่ปุ่น รถยุโรปนะครับ หลักๆก็รถออฟโรดครับ เพื่อนฝูงเยอะ
พี่นิวพาผมไปชมร้านหน่อยครับ ในร้านมีผลิตภัณฑ์อะไรบ้าง
ได้ครับ
โอ้โหเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในครับ เป็นไงบ้างครับ สวยงามนะครับพี่จัดได้เป็นระเบียบมากนะครับ มีอะไรบ้างพี่นิวแนะนำให้ฟังหน่อยครับ
ก็ทางร้านนะครับก็หลักๆก็เป็นตัวแทนของโช้คอัพ Profender นะครับ
Profender
Profender ครับ แล้วก็คือผลิตภัณฑ์ accessory ต่างๆของรถยนต์นะครับช่วงล่างคอยเสีย โช้คผ้าเบรกระบบเบรก
ระบบเบรกก็มีนะกำลังฮิตเลยนะครับพี่นิวเห็นว่าพี่นิวทำเกี่ยวกับรถยุโรปด้วยใช่ไหมครับ
ครับผม ใช่ครับผมหลักๆก็ service รถยุโรปนะครับ
รถยุโรปทำด้วยนะไม่ใช่แค่กระบะอย่างเดียวเนาะ
ใช่ครับทุกรุ่น ใช่ครับงานหลักคือ
รถยุโรป
service รถยุโรปอยู่แล้ว
โอเคครบวงจรเนาะปีนี้ลงแข่ง10 เซียนด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมก็ซุ่มทำรถอยู่ครับ
อ๋อ ทำรถอยู่เดี๋ยวเราไปดูรถกันว่านี่นักแข่ง10
ใช่ครับ
เซียนใช้รถรุ่นอะไรใช้ผลิตภัณฑ์อะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันครับไปสปอนเซอร์หลักของพี่นิวเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับผม
โตตาชิ
น้ำมันเครื่องที่ ผมเลือกใช้นะครับ
โตตาชินะครับเดี๋ยวดู10
ครับผม
เซียนโตตาชิร่วม10 เซียนแล้วนะ พี่นิวใช้เป็นตัวโตโยต้ารีโวนะครับ
รีโวครับผม
โอ้โห งบนี่กำลังโมเครื่องเลยนะ
ก็ ปรับเปลี่ยนเทอร์โบเพิ่มแรงม้านิดหน่อยครับ
หน่อย นี่ภายในเตรียมแล้วนะขึ้นคานขึ้นอะไรเรียบร้อยแล้วนะ โช้คพี่นิวใช้ของ Profender เนาะโช้ค Profender นี่นะครับนี่ปรับแต่งพิเศษยางเดี๋ยวเป็นของ arivo นะครับยางอันนี้ปิดหูก่อนให้พี่นิวฝากร้านหน่อยดีกว่าเนาะสำหรับลูกค้าที่อยู่ในพื้นที่ชัยนาทและบริเวณรอบข้างนะครับ
ครับผมก็ฝากด้วยครับผมก็ร้าน New Racing Shop Chainat นะครับตั้งอยู่ใจกลางเมืองชัยนาทนะครับผม ก็ที่ร้านทำงานซ่อมบำรุงเช็คระยะ service ตกแต่งรถญี่ปุ่น
ครบวงจรเลยนะ
ยุโรปออฟโรด และในเร็วๆนี้จะเป็นตัวแทนจำหน่ายยางยี่ห้อ arivo นะครับ
เจ้าเดียวในชัยนาท
เจ้าเดียวในชัยนาทนะครับผมถ้าใครก็ต้องการหรือใครเล็งหาอยู่ก็เข้ามาพูดคุยสอบถามกันได้ครับ
โอเคนะครับ ร้านเปิดวันไหนบ้างครับพี่
เปิดวันจันทร์ถึงวันเสาร์ครับผมจะหยุดทุกวันอาทิตย์นะครับ
จันทร์ถึงเสาร์หยุดทุกวันอาทิตย์เปิดตั้งแต่
8 โมงเช้าถึง5 โมงเย็นครับผม
ถ้าเกิดใครสนใจนะครับ8 โมงเช้าถึง5
ครับผม
โมงเย็นปิดวันอาทิตย์นะครับถ้าสนใจก็ติดต่อรายละเอียดด้านล่างนี้โอเคยังไงฝาก
ใช่ครับ ฝากเข้าไปกดติดตามในเพจ
ชื่อว่า
Facebook ร้านนะครับ New Racing Shop ชัยนาท ภาษาอังกฤษครับผม
New Racing ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับโอเค
ฝากติดตามด้วยครับ
แล้วเจอกันครับ New Racing Shop ครับ